สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจูนพา เลาะหัวเลาะสวนเด้อทุกคนเด้อ กับมะม่วงค่ะมะม่วง อันนี้ก็มะม่วงนะมะม่วงเขียวเสวยเด้อนี่ จ้ะมะม่วงเขียวเสวย ดกอยู่เด้อจ้ะพุ่น มะม่วงเขียวเสวยจ้านี่ ที่ลูกหนึ่งมันมาสอนอยู่แค่ ที่ลูกหนึ่งสอนอยู่แค่ จ้ะ เขียวเสวยจ้า อันนี้ก็อินทผลัมจ้าอินทผลัม ออกออกมาห้าจันสวยๆจ้า นี่จ้ะ อินทผลัมออกมาห้าจัน สวยๆยังไม่ได้ห่อเลยทุกคนยังไม่มีเวลาห่อเลยเนี่ย สวยๆจ้า อินทผลัมจ้า อันนี้ก็ ผักติ้วเลยทุกคน ผักติ้วจ้าผักติ้ว ติ้วกำลังปงจ้า ผักติ้วจ้าผักติ้ว ยอดผักติ้วผักติ้วเปรี้ยวๆไปต้มใส่ปูใส่ปลาไว้ซุปนะจ้ะ จะผักติ้วจ้า ทางบ้านอีสานบ้านเฮา เพิ่นมักผักติ้วแกงใส่เห็ดต้มใส่ปลาเนาะ เปรี้ยวๆเนาะเป็นยอดเปรี้ยวๆติ้วผักติ้วจ้ะกำลังปงงามๆเลยพี่น้อง กำลังปงงามๆเลยจ้ะนี่ต้นผักติ้วจ้ะ ต้นผักติ้วเนาะ อันนี้ผักติ้วเนาะ ต้นใหญ่อยู่จ้ะนี่ ต้นใหญ่ยอดงามๆยอดงามๆเลยทุกคน ติ้วจ้ะ ไปต้มไปแกง เจียวก็ได้ทุกคนเจียวลาบก็ได้นี่ เจียวลาบก็ได้ค่ะ เจียวลาบก็ได้ผักติ้วเปรี้ยวๆค่ะ อ่อนๆอยู่เด้อจ้ะนี่อ่อนๆอยู่ จ้ะ ผักติ้วผักติ้วจ้า กำลังออกปงเต็มเลยถือฝน ถือฝนกำลังปงเต็มเลยจ้าผักติ้วจ้า เดี๋ยวอันนี้ทุกคนเคยกินบ่บัวอ่อนจ้า ต้นบัวอ่อนจ้า ปลูกไว้ ถิ่มใส่ถังไว้ค่ะนี่หัวเพิ่นนี่ นี่ค่ะบัวอ่อนไว้จิ้มน้ำพริกเด้อค่ะผู้ใดเคยกินบ่ นี่ต้นบัวอ่อนนะคะ ต้นบัวอ่อนบ้านยายจุนเลยค่ะ อ่อนๆหวานๆกรอบๆค่ะ ปลูกใส่ถังไว้นี่แหละค่ะ หัวลงกัน ใส่ถังนี่ปิดไว้ปิดไว้อยู่ข้างเฮือนนี่ค่ะ บัวอ่อนค่ะ ผู้ใดเคยกินบ่ นี่จูนมากินเอาหัวเบหัวบัวแดงนี่ค่ะ มาทิ่มลงไว้นี่เนาะ หัวบัวแดงมาทิ่มลงเพิ่นก็ ขึ้นค่ะ สองสามอาทิตย์ก็ได้เก็บกินเที่ยนึงอยู่ เก็บก็ เก็บก็ได้เก็บ บ่มันกินเที่ยเดียวแล้วค่ะ แบ่งเก็บนี่เก็บไปเที่ยนึงแล้วค่ะ อยู่นี่ก็เป็นสิได้แจ่วอีกสามสี่เที่ยเด้ค่ะ ต้นยาวอยู่จ้ะมันยาวเพิ่น ได้กินหลายอยู่ กรอบๆบ่ได้ซื้อได้ขายค่ะพอได้เฮ็ดได้กินเจ้าของ นี่ก็มะนาวค่ะมะนาว อันนี้ก็มะนาว มะนาวก็มีหลายรุ่นรุ่นรุ่นน้อยรุ่นน้อยน้อยก็มี รุ่นน้อยๆตะมุตะมิก็มี นี่ค่ะที่มันเป็นดอกหลายๆล่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นหน่วยแล้วจ้านี่ จ้ะหน่วยมะนาวเด้อจ้ะนี่ มะนาวมะนาวดกอยู่จ้ะ ดกดกอยู่ มะนาวก็ดกอยู่นะ จ้ะ มะนาวจ้า มะนาว ดกอยู่เด้อนี่ดกอยู่เด้อนี่ดกอยู่เด้อนี่นี่ พริกกำลังออกลูกจ้า พริกต้นน้อยกำลังออกลูกดกอยู่จ้า นี่ก็ต้นพริกเนาะจ้ะพริกน้อยน้อย พริกน้อยน้อยกำลังเป็นดอก ต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกเต็มเลยว่าท่านติดหน่วย ติดหน่วยอยู่ต้นเดียวเลยจ้า ตากำลังจะหดน้ำ เบิ่งตังโอพี่น้อง ก็จะอ่อนตังโอพี่น้องขึ้นช่าย งามงามพี่น้อง งามงามแต่ต้นใหญ่ๆ ตังโอตังโอ แต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆ ปลูกง่ายกับตั้งโอนี่ละเนาะ งามคักพี่น้อง ผักบุ้งปลูกไว้ก็เป็นดอกไว้แล้วผักบุ้งแก้ว งามแต่ตั้งโอนี่แหละ งามมากงามมากไม่ เป็นแถวเป็นแนวก็งามงามพี่น้องจ้ะ เป็นแถวเป็นแนวก็งามงาม มีแต่ตั้งโอได้บ่พี่น้อง นี่ก็ละมุดจ้าละมุดรุ่นสอง ละมุด เมื่อกี้ว่ายไปแล้วเนาะค่ะว่ายไปแล้ว รุ่นนี้ขึ้นมาใหม่จ้า รุ่นนี้ ขึ้นมาใหม่ ว่าแม่นรุ่นสองดอกรุ่นสามของปีนี้ รุ่นสามของปีนี้แล้วจ้ะ ละมุดลูกใหญ่ละมุดลูกใหญ่ เต็มเลยละมุดละมุด นี่ทับทิมจ้าทับทิมทับทิม บอ ทับทิมจ้า อันนี้ทับทิมสยามเพิ่นว่า ดกอยู่เด้จ้าต้นน้อยๆนี่ ต้นน้อยๆนี่กระดกอยู่เด้มีหกเจ็ดหน่วยอยู่ ต้นน้อยๆเท่านิ้วมือนี่ทุกคนนี่ ต้นเพิ่น ค่ะ พาชมหัวชมสวน ก็ขอบคุณนะคะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ขอบคุณนะคะ